เดิมทีติดตามเพจอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอมานานแล้ว แล้วก็เริ่มทานวิตามินบ้าง ก็มาคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเราทานวิตามินแต่เราไม่รู้เลยว่าร่างกายเราขาดอะไรบ้าง ก็เลยควรที่จะมาพบแพทย์สักครั้งหนึ่งดีไหมเพื่อปรึกษาประจวบกับว่าที่เราป่วยด้วยอาการปวดท้อง แล้วหมอที่โรงพยาบาลก็ให้ทานแต่ยาลดกรด ซึ่งเราทราบมาว่ายาลดกรดทานมากๆมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็เลยชวนเพื่อนมาตรวจสุขภาพที่คลินิกของคุณหมอค่ะ
ประทับใจอะไรที่ Health Focus Clinic ของเราคะ
ตอนแรกก็ผิดหวังนิดนึงตรงที่ไม่ได้พบกับคุณหมออาจแต่ก็ประทับใจที่ได้พบกับคุณหมอหยกเป็นแพทย์ประจำของคลินิก ซึ่งคุณหมอหยกก็ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของเรา การที่เราทานยาประจำอยู่ว่ามันมีผลเสียอย่างไร แล้วก็ปรับเรื่องการทานยาประจำเสริมวิตามินให้เรา ซึ่งตรงนี้ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยน่าจะดีขึ้นกับการที่เราไม่ได้พบแพทย์ปรึกษาเลย เพราะว่าการไปพบแพทย์โรงพยาบาลก็ต้องเข้าใจว่าแพทย์จะมีเวลาให้คำปรึกษากับคนไข้น้อยมากอะค่ะ ก็เลยคิดว่าการตัดสินใจมาแบบนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วอะค่ะ
แล้วพอรักษาไประยะหนึ่งรู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีนะคะ เพราะว่าคุณหมอหยกให้ฮอร์โมน ซึ่งเราเพิ่งทราบว่าฮอร์โมนเราน้อยมาก ทำให้มีปัญหาหลายๆอย่าง เช่นผมร่วง นอนหลับยาก แต่หลังจากที่คุณหมอให้วิตามิน แล้วก็ให้ฮอร์โมนไปแล้วเนี่ย การนอนหลับของเราดีขึ้น นอนหลับง่าย แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายอื่นๆ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ดูคลิปคุณหมอติดตามคุณหมอแล้วยังไม่ตัดสินใจมาดูแลสุขภาพสักทีคะ
ก็อยากแนะนำเพื่อนๆที่ชมรายการของคุณหมออยู่นะคะว่าการซื้อวิตามินมาทานเองเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าเราไม่ทราบเลยนะคะว่าร่างกายเรามีวิตามินตัวไหนที่เพียงพอแล้ว แล้วก็ตรงไหนที่เรายังขาดอยู่ ฉะนั้นถ้าเรายอมลงทุนตรวจสุขภาพโดยมวลรวมทั้งหมดเพื่อที่จะรู้ว่าวิตามินตัวไหนของเราขาด เราจะได้ให้คุณหมอปรับให้แล้วเสริมในส่วนที่ขาดนะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับร่างกายของเรามากกว่ากับการที่ไปซื้อตามที่ใครๆก็บอกตัวนั้นดีตัวนั้นดีแล้วเราไปซื้อมาทานบางทีมันก็มากเกินไปที่ร่างกายเราต้องการนะคะ